เวลาเราใส่น้ำมาเราต้องค่อยๆใส่นะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยๆเติมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักเขาจะออกนะ เดี๋ยววุ้นเส้นจะแฉะค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำผัดแปดเซียนกันค่ะ และแปดเซียนของเราจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ดอกไม้จีน ให้เพื่อนนำดอกไม้จีนแช่น้ำแล้วนำมาผูกค่ะ ผูกให้เป็นปมแบบนี้เลยนะ ประมาณสักหนึ่งกำมือค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำแล้วหั่น เห็ดหอมนะแช่น้ำค่ะ ให้นิ่มแล้วหั่นค่ะ เห็ดหูหนู ฟองเต้าหู้ สามารถใช้เป็นฟองเต้าหู้แบบสด หรือใครจะใช้ฟองเต้าหู้แห้ง แล้วนำมาแช่น้ำให้นิ่มค่ะ เหมือนได้เหมือนกันเลยนะ และวุ้นเส้นค่ะ ทั้งห้าชนิดนี้จะต้องมีในเมนูแปดเซียนของอุ๋ยค่ะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลยนะ ห้าสิ่งนี้ค่ะ นี่เลย ส่วนข้าวโพดอ่อน เพื่อนๆไม่ใส่ได้นะ แต่ต้องหาผักอย่างอื่นมาใส่ให้ครบทั้งแปดค่ะ ก็จะมีข้าวโพด แครอท มอคคารี่ บางคนไม่ทานมอคคารี่ค่ะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นถั่วลันเต้ากะหล่ำปีดอก หรือว่าเป็นกะหล่ำปีหัวได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ทั้งสามชนิดนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนใส่เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ส่วนนี่ค่ะ เนื้อสัตว์เพื่อนๆสามารถใช้เป็นหมูไก่กุ้งปลาหมึกได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ จะใช้เป็นอะไรก็ได้นะ วันนี้ใช้เป็นกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เราจะผัดจนกว่าเห็ดหอมเราหอมนะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมของเห็ดหอมจะออกค่ะ และตามด้วยกุ้งเลยค่ะ ใครไม่ใส่กุ้ง สามารถใส่เป็นปลาหมึก หมูไก่ได้เลยค่ะ เมื่อเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปสุกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราใส่ดอกไม้จีน เห็ดหูหนู และข้าวโพดอ่อน มอคคารี่ค่ะ เราจะใส่ผักที่สุกช้าก่อนนะ แล้วเราปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็มาใส่ฟองเต้าหู้ค่ะ และตามด้วยวุ้นเส้น นี่ค่ะ แล้วเติมน้ำลงไปเล็กน้อย เวลาเราใส่น้ำมาเราต้องค่อยๆใส่นะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยๆเติมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักเขาจะออกนะ เดี๋ยววุ้นเส้นจะแฉะค่ะ นี่ค่ะ วุ้นเส้นของเราสุกแล้วค่ะ ชิมรสชาติถูกใจแล้วนะ เราก็ใส่แครอท เราก็ผัดให้แครอทของเราสุก แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาเทเลยค่ะ แล้วก็จัดจานกันเลย นี่ค่ะ สำหรับผัดเมนูแปดเซียน ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ